ก็เดินเหมือนกับว่าช่วง
พี่สายัณนะคะ โทษนะคะ พี่สายัณเนี่ยได้ทานมาประมาณกี่วันนะคะ
ประมาณ20 วัน
20 วันนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยคือแผลจะไม่ได้แบนแบบนี้ใช่ไหมคะ
แผลอันไหนแผลนี่เหรอ
หมายถึงว่าใช่ค่ะ แบบหมายถึงว่าเท้าอะที่บอกว่านิ้วเนี่ยจะทิ่มลงไปไม่ได้กระดกขึ้น
อ๋อเมื่อก่อนนี้พอหลังจากทานมา20 วันเนี่ยมันไม่ค่อยทิ่ม
อ๋อ
เนี่ยนิ้วเนี่ยไม่ค่อยทิ่มคือว่าเหมือนผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ จะลงอย่างงี้เนาะอืม
ตอนนี้เหมือนผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงอ่ะไอ้ส้นเราจะขึ้นมาปลายนี่จะกระดกลงตอนนี้ไอ้ช่วงเนี้ยมันจะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับระบบไตระบบอะไรเราจะดีขึ้นพวกตับข้างในเราจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อาๆๆๆๆๆค่ะ
เนี่ย
แล้วก็
แล้วระบบย่อยข้างในเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปมันจะขึ้นคลานขึ้นคลานอยู่ในท้องเราเนี่ยนั่นแหละ
แต่หลังจากที่พี่สายัณได้ทานโกโก้ กาแฟ แล้วก็ไฟเบอร์ดีขึ้นใช่ไหมคะ
นะ ก็ หายใจอะไรมันก็ดีขึ้น
อ๋อ
ไอ้เรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรมันก็น้อยลง
อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆน้อยลงไปคือค่อยๆดีขึ้นมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ที่ไม่ดีมันจะค่อยๆหายไปอย่างเงี้ย
โอ้โฮสุดยอดเลย <laughs> ก็เดี๋ยว
อัน นี้ มาก่อนนี่ก็เหมือนกับว่าเราจะเพลียมากนะ
อื
อันนี้พอเราไปผมตื่นประมาณ
ม
4 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้ากรุงเทพไปถึงกรุงเทพก็ขึ้นของประมาณเที่ยงคืนตี 1กลับมาก็มาถึงบ้านก็เอาของที่บ้านขึ้นรถแล้วก็ไปขายของเพิ่งกลับมาประมาณ
อ๋อ ค่ะ
8-9 โมงเนี่ย
อ๋อ อืมโอเค
อันนี้ชีวิตเรามันครึ่งคืนครึ่งวันไง
ครึ่งคืนครึ่งวัน
ตอนนี้มันคล่อมอยู่อาชีพเราก็มีผลอยู่
ค่ะ แล้วคุณสายัณนี่ทานกี่มื้อคะใน 1 วัน
ก็เช้าเย็นกลางวันผมนอน
เช้าเย็น อ๋อ กลางวันนอน
สมมติว่าช่วงเช้าเนี่ยผมไปกรุงเทพ ผมตื่นประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ประมาณผมก็จะชง โกโก้ก่อน
โกโก้ค่ะ
โกโก้ก่อนแล้วก็กินไปก่อนซองหนึ่ง
ค่ะ
แล้วผมก็ชงใส่แก้วไป
ค่ะ
ระหว่างกาแฟกับโกโก้
ค่ะ
ก็จะกินประมาณช่วงตี 3 ตี 4
อ๋อ
ช่วงระหว่างเดินทางกลับมาเนี่ย
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ผมก็กินในช่วงเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็พอเช้าก็กินข้าวเช้าแล้วก็นอนแล้วเย็นก็กินไฟเบอร์ซองตอนตื่นมาแล้วก็กินไอ้ไฟเบอร์ กินโกโก้ก่อนตอนตื่นมาเนี่ยกินโกโก้ก่อนซองหนึ่งแล้วก็กินไฟเบอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะรู้สึกเพลียไหมคะเวลาตื่น
เพื่อให้ทาน ไม่เพลีย
ไม่เพลียเนาะ แต่เมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ทานนี่รู้สึกเพลียใช่ไหมคะไม่อยากตื่นเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
มันไม่อยากหลับอะดิ
ไม่อยากหลับ <laughs>
ไม่อยากหลับ
โอเคค่ะก็ดีใจกับคุณสายัณด้วยเนาะ
เหมือนก็ร่างกาย ครับ
อืมค่ะๆ
ร่างกายเราเขาปรับแบบไหนเราเคยตื่นตี 1 ตี 2ทุกวันอย่างเงี้ยเป็นเวลานานมาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราร่างกายก็ไม่ปรับสะสม
สะสม ค่ะ สะสม
คือความจำอ่ะ
ร่างกาย overload เนาะ
ใช่
ก็ออกทางอาการ ก็โชคดีค่ะที่ได้มาเจอ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเดินนะเราต้องระวังนิ้วโป้งจะทิ่มพื้น
อืมอืม
เหมือนก็ว่า มันอ่อนเปลี้ย
ค่ะ
เหมือนเดิน
ไม่มีแรง
ใช่เดินเหมือนเป็ดเดินเหมือนเด็กหัดเดินอย่างเงี้ย
อืม สุดยอดเลยเนาะ
คือตั้งแต่ติดเตียงมาเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นอ่ะมันก็ยังชายังอะไรลุกเหินเดินได้ก็เรี่ยวแรงก็มีบ้างไม่มีบ้าง
ค่ะ
เนี่ย
โอเคเลย ขอบคุณ